m บเซอร์ติฟิเคออกแล้วปีที่สี่ทีททนี้อันนี้นะคะเพื่อให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าอันนี้เป็นผลการตรวจหลายจังหวัดมากบอกเลยนะคะสี่ผ้าตรวจว่าเรามีสารปนเปื้อนไหมมีสารหนูไหมรตรวจว่าเราอะ่ะมีสารลดนั้นหนักไหมมีสารพิษไหมมีอะไรเจือปนไหมตรวจสอบว่าเราอะ่ะใส่อะไรเข้าไปทําไมคนกินมันถึงดีโอ้ยมันต้องใส่ไอ้นั่นแน่เลยอะไรนะพี่อเขาเรียกว่าอะไรนะสารเสียรอยเสียรอยเออหลายคนนะคะ มาบอกว่ามันใส่สเตียรอยถ้างั้นอะมันไม่มีทางดีหรอกอะไรเป็นภูมิแพ้เป็นนุ่นเป็นนี่ดีหมดดีหมดดีหมดมันใส่สเตียรอยชัวทุกคนก่อนที่ครูจะไปตรวจนะหนึ่งโรงงานต้องตรวจก่อนแล้วโรงงานต้องส่งผลไปให้ออยอะนะคะสองหมอผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรก็ตามก่อนเขาจะกินเขาจะแอบเอาไปตรวจหมอปุ้มก็แอบเอาไปตรวจ พี่บางออนกรอสที่อยู่เยอรมันก็เอาไปตรวจที่ญี่ปุ่นก็เอาไปตรวจทีอ่อะไรอีกนะทุกคนหลายประเทศมากเอาไปตรวจที่ประเทศเขาพบว่าเป็นสมุนไพรธรรมดาซ,มซึ่งไม่มีสารเสือปนไม่มีสารด้วยแล้วก็ซึ่งไม่ผิดด้วยก็คือเป็นเป็นสิทธิของเขาแหละที่จะมีการใช้ใช่ก็ก็เนี่ยเป็นหนึ่งเป็นอีกหนึ่งอย่างแหละที่ บริษัทมก้าวไทยแลนด์เนี่ยเราเราแบบเปิดกว้าง,งเลยเนาะก็คือ<ฆ>นี่การสุ่มตรวจหรือว่าอะไรเงี้ยตรวจได้หมดนะคะเพราะนี่คือประโยชน์นะคะคือประโยชน์ชชนมากๆทีนี้คุณคิดดูนะอมถ,ถือค่ะเราไม่ใช่มีแค่แค่ใบที่เราไปตรวจหาสาร<ฆ>พิษนะคะเรามีใบเซอร์ติฟิเคตเกี่ยวกับซองชาอืนี่นะคะซองชากับเชื่อนะคะปกติจะทํามาจากเยื่อพลาสติกนะคะซึ่งกินนานๆแล้วมีโอกาสสะสมเนาะหลายคนก็ดูข่าวอยู่ใช่ไหมคะ ของเราทํามาจากเยื่อใบหม่อนคือพืชนั่นเองค่ะเราทํามาจากพืชทั้งหมดนะคะกัดกินเขียวไปเลยค่ะนะคะแต่อย่าทาแค่นั้นแหละเออรู้แค่ว่ามันไม่อันตรายมันกินไม่ได้หรอกแต่ว่ามันไม่อันตรายนะฮะก็คือมันไม่มีสารที่อ่าเขาเรียกนะ,ท,ะที่มันจะ<ร>ออกมา<ล>ได้ปนปนเปื้อนนะคะเรามีใบเซอร์ค่ะทีมงานุนก้ามีใบหมดแล้วนะใบเซอร์ของตัวนี้นะคะไปขอทีมสื่อหรือไปขออันนี้ได้เลยนะคะเพราะเราออกสื่อได้นะคะครับบางตัวที่เราไม่โชว์คือ คือคือเรามีแต่ออกสื่อไม่ได้อ่าต้องเข้าใจแบบนี้นะคะหลายคนจึงไม่รู้ว่าเรามีมาตรฐานเบอร์ใหญ่ขนาดนี้รเราส่งออกไป6 7 0ประเทศเพราะเรามีทุกอย่างการันตีหมดเลยนะคะส่วนตัวนี้อ่าอันไหนโชว์ได้เราก็ให้โชว์นะคะอันนี้ก็สามารถโชว์ได้ว่ามีใบเซอร์นะคะที่การันตีว่าของเราอ่ะทำมาจากเยื่อใบหม่อนของแท้นะคะ เนี่ยค่ะทั้งเชือกทั้งทั้งตัวนี้ทั้งซองทำมาจากเยื่อใบหมอนนะคะส่วนสมุนไพรทั้งหมดอย่างที่บอกค่ะปลูกแบบกเกษตรอินทรีย์แล้วก็ปลูกแบบชาวบ้านโดยไม่ใช้ยาเพราะถ้าตรวจเจอว่ามียาหรือสารพิษ ไม่ใช่แค่เราโดนเล่นนะคะเขาจะเล่นไปถึงข้างล่างก่อนเลยก็คือผู้ปลูกนะคะแปลงปลูก,ลกอ่าถึงจังึ้นทะเบียนอ่าแต่เราไม่ได้ซื้อซื้อกับคนปลูกโดยตรงเนาะเราซื้อผ่านคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรนะคะต้องผ่านเขาเพราะอะไรเพราะเขามีลายเซ็นนะคะเพราะฉะนั้นซื้อจากครูอุ่นใจเพราะครูไม่ได้เดินไปที่สวนครูเป็นคนไปหาสวนก็จริง แต่คนรับซื้อให้ต้องการันตีว่าตรวจให้เรียบร้อยแล้วนะว่าไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีสารพิเซ็นแบบบ้านนะครับอ่าถ้นเราก็สร้างบ้านไม่ได้าแบบนั้นเลยนะครับ